เฮ้ยมึงไม่ปิดหน้ากูหน่อย
เดี๋ยวก่อน
แต่กันปิดหน้าปิดหน้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีรายงานข่าวพิเศษเกิดการนักเรียนติดค้างอยู่บนตึก เราต้องมาสัมภาษณ์จากผู้รอดชีวิตนะคะ ว่าจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ ยังไงคะ
เสียใจมากเลยค่ะหนูคิดว่าหนูจะไม่ได้กลับบ้านแล้ว ตอนแรกนะคะที่หนูลงมาเพื่อนหนูอ่ะบอกว่าประตูมันล็อกแต่หนูไม่เชื่อค่ะ หนูไปดูประตูมันล็อกจริงๆค่ะ พวกหนูติดกันอยู่หลายคน
แล้วหนูทำยังไงลงมาคะ
หนูตะโกนเรียกอาจารย์ค่ะพอดีว่าหนูฉลาดนะคะ เห็นรถอาจารย์หนูก็เลยตะโกนอาจารย์คะหนูอยู่บนตึกช่วยหนูด้วย
Acting แรงแรงเนาะ
ไม่ต้องแล้วคนเดียวมันอยู่จริง
ค่ะ หนูดีใจมากที่ได้ลงมาหนูจะได้กลับบ้านแล้วค่ะ
คนอื่น คุณรู้สึกยังไงคะ
หนูทำอะไรผิดนะ ทำไมต้องมาล็อกหนูอะ
คุณลงจากตึกเป็นคนที่เท่าไหร่คะ
เอาลงเลยดิ เล่นกับแม่อยู่ดี
มันเด็กลงไปหมดเลย
อยู่ดีๆเพื่อน
พอแล้วค่ะรำคาญมันค่ะ
เกือบ
คุณสองคนรู้สึกยังไงคะ
ตอนแรกก็เล่นกับแม่อยู่ค่ะอยู่ดีๆเขาก็บอกว่าลงไม่ได้ ลูกก็เลยอ้าวเฮีย ลงไงตูนนะคะอย่าลืมไปตูนเพื่อนหนูก็ดีค่ะตะโกนบอกหนูก็เลยได้กลับบ้านเนี่ยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จบการรายงานความพิเศษ